ซีดับสวัสดีครับป้อง เดี๋ยวโทรหาแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามา ดูบังฝุ่นกันครับ นี่เอาเศษนี้ก็ได้มั้งเนี่ย เนี่ยพอดีเลยเนี่ย ดีกว่าเอาทิ้งใช่ไหม ไหน อันนี้อันนี้หน้าเท่าไหร่
หน้าเก้าสิบ
โอ้
อันนี้มันหน้าเก้าสิบนี่มาดูตัวนี้
เอาแปดสิบดีกว่า โอ้
ของมันมีเยอะ
สากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับ ตรงนี้อยู่ที่เอ่อ สี่แยกหนองสาหร่ายอะ รถบรรทุกเขารู้กัน
เอาตัวนี้
นี่มือสองใช่ไหม
ใช่ใช่มีสองอยู่ข้างหลัง
แต่ต้องรอใช่ไหม อันนี้ผมจะเอามือสอง อันนี้ก็จะเป็น ของมือสอง ที่นี่ครบหมดเลยนะ รับติดตั้งมีเหล็กฉากเหล็กราง
นี่หมดเลย
เรา เราใช้เหล็กผมขอใช้เป็นเหล็กฉากดีกว่า
อ่า
ฉากตัวนี้
ได้
แล้วก็ เอ่องอ ถีบงอแต่ไม่รู้ว่าพี่เขาจะใช้ตัวไหนให้
เนี่ยไปดูดูตัวอย่างเลย งอ นั่นน่ะคันนั้นก็ทำที่ ดูข้างล่างนะ
อ๋อนี่ใช้ตัวนี้งอเอา
แต่ว่า แต่ว่าของพี่มันจะเป็นเหล็กกลมเหล็กกลมวิ่งแล้วก็ดันกลางเอา
ใช้ใช้เหล็กกลมใช่ไหมตรงนี้
ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กแบนตรงนี้ก็เป็นเหล็กกลมแบบนี้แต่ว่าตัวนี้เขาไปเหยียบงอ
เหล็ก
แต่ของพี่
ก็เอาแค่
แต่ของพี่มัน
ช่องมันแค่นี้ไงใช่ไหม ถูกไหม
ไม่แต่แต่ตัวนั้นต้องวิ่งยาวนี่ ถ้าของใครของมันมันจะรับไม่ไหว
อ๋ออันนี้คือ
ใช่
อืม
ถ้าของใครของมันมันจะรับไม่ไหว
ต้องวิ่งยาวเลย
นั่นน่ะคอยดูตัวนั้นก็ได้ วิ่งเหมือนกันเลยขึ้นโครงเหมือนกัน
อันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ทำไมต้องใส่โซ่
ถอยเหยียบ
ฮะ
ถอยเหยียบเดี๋ยวมันทับหน่อย
ถอยเหยียบ ต้องขยันนะใส่บังฝุ่นผมบอกไว้ก่อน ถ้าไม่ขยันเนี่ย เสียดายของเลยนะ นี่อยู่ร้าน จันยาผ้าใบ อันนี้ก็มาเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน อันนี้ใส่แบบไหนนี่
ใส่คล้ายๆกัน
เหมือนกัน ใส่กี่แผ่น
สองแผ่น สองแผ่นไม่กิน
ผมว่าทรงเนี่ย ทำสวย เอาเหล็กกลมยัดมาตรงนี้เลย จบเลย ไม่ต้องอะไรเลย
ด้านใน
ฮะ
ด้านข้างใน
ก็นั่นแหละก็ดันในไง
แต่อันนี้มันด้านนอกถ้าใส่เหล็กกลมตรงเนี้ยถ้าใส่เหล็กกลมข้างในมันจะดัน
นี่มาดูคันนี้นะ ติดตั้งเสร็จแล้ว ส่งคนละส่ง นี่ต้องใส่เหล็ก เหล็ก แสดงว่าใส่มาแล้ว แต่ว่า มาใส่น็อตตัวนี้ใหม่ อ๋อ เอาเหล็กออกหรือเปล่า ช่างจะตัดเหล็กออก
เราไปใส่แล้วเลย
เอาเหล็กออกเลยบอก นี่แสดงว่าใส่นานแล้วเหล็กรางหน้าสอง น่าจะเหยียบมั้งก็เลยใส่โซ่ ใส่โซ่ก่อน น่าจะตัดออก น่าจะตัดออกครับ ทรงนี้ก็สวย ผมจะเอาใส่ตรงตัวลูก ผมจะเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่บังฝุ่นแทนเลยครับ โอ้ ใช้พานเยอะมากเลย เนี่ยเขาก็ใส่ หน้าเดียวนะ เงาหน้าเดียวคราวนี้ไม่ต้อง น่าจะใส่ตัว นี่หรือเปล่า นี่ครับ โอ้หนาอยู่นะเออ หนาอยู่นะครับนี่ มีแบบหนาแบบบาง แบบหนาก็มี แบบเงาสองหน้าก็มี แบบใหม่ก็มีครับ นี่ครับแบบใหม่ ตัวใหม่อยู่นี่ครับ ตัวนี้เงาสองหน้า เงาสองหน้าครับตัวนี้ ตัวนี้เงาสองหน้า โอ้เยอะมากเลยอ่ะ หน้าแปดสิบ หน้าแปดสิบ ก็คืออุปกรณ์แต่ง มีทั้งไฟ มีทั้งขากระจก บังฟงบังฝุ่น แต่อะไรยังไม่ค่อยเยอะ แต่ส่วนมากก็จะแต่ง บังฝุ่นนะ ขานี่น่าจะเป็นขาเลาะออกนั่นน่ะ เต็มเลย เลาะอันเก่าออก ใส่อันใหม่ เลาะขาเก่าออกใส่ขาใหม่ เหล็กตัวนี้พอดีเลยแต่กลาง เราจะมาใส่ คันนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็เหลือคันนี้ เราก็คันของผม สวยครับ อยู่ที่เนี่ยสะพานก่อนลงมาจาก เอ่อ อะไรนะ เรียกอะไร คลองไผ่ เข้ามาตรงนี้ก็ หนองสาหร่ายอ่ะ พูดง่ายๆแยกหนองสาหร่าย ใครไม่รู้นะครับ ตรงนี้รับติดตั้งได้ด้วยครับ มีทั้งบังฝุ่นใหม่และเก่า แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่คนชอบ นี่ครับ ทรงสวยเลย ได้ทุกรูปแบบ ถ้าเราขอมาช่างเราจัดให้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่าง ยืนดีๆ ผมจะให้ เอ่อ เบอร์โทรนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เอ่อ เจ๊จัน ผ้าใบนะครับ บังฝุ่นปากช่อง ใครอยากทราบรายละเอียดก็โทรมาสอบถามมันก่อนได้นะครับ นี่ครับ อยาก ถามว่ารถว่างไหม อย่างเงี้ยเจ้าช่าง ใช่ไหม โทรถามคิวก่อนก็ได้ แต่พูดถึงว่าไม่นานหรอก แป๊บเดียว แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็ยูเทิร์นใต้สะพาน แล้วเราจะไปนู่นแล้วก็ แล้วก็กลับ ถอยก็ได้ โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอดูของผมว่าช่างจะทำแบบไหน สวัสดีครับ